สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านครับผมมื้อนี้เปลี่ยนแผนครับ หลังจากมักเมียตกนาดินแล้วครับน้ำขึ้นหลายครับมื้อนี้ก็เลยสิพาไปดึงเบ็ดกระชากอยู่เขื่อนครับผมสิไปเมืองกันครับว่าเพิ่นสิเปิดน้ำบ่ครับมื้อนี้ก็ประมาณช่วงนี้ครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆสิสี่โมงแล้วครับโอ้เวลาเหลือหน่อยครับแค่ชั่วโมงกว่าๆครับมื้อนี้ครับเอาครับไปล่อเมืองครับอีกจัก โลสองโลก็ฮอดแล้วครับ เอาครับบัดนี้ก็ฮอดไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มาเมืองกันครับว่าสิได้ปลาบ่ครับมาเมืองครับเพิ่นมาก่อนแล้วครับพี่น้องเมืองเมืองครับเพิ่นเพิ่นดึงเบ็ดกระซากเบ็ดนรกครับได้อยู่บ่ครับมื้อนี้ได้อยู่บ่มานอยู่บ่ มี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 คนเอาปลาใหญ่ขึ้นบ่ครับมื้อนี้
โอ้ทางคนละ
โอ้ปลาปลายังนะครับเนาะเพิ่นเอาขึ้นเนาะ ปลายังเพิ่นเอาขึ้น
จักแล้วยังบ่เห็นจักตัว
บ่ยังบ่ได้มีคนเห็นเหรอ เพิ่นเปิดหลายมื้อแล้วครับน้ำ โอ้น้ำมันนั่นเนาะ ครับน้ำเพิ่นทางก็เปิดเมื่อวานครับเปิดเปิดเปิดสามบาทเลยครับนี่พี่น้อง เปิดสามบาทนะครับเบ็ดเพิ่นครับพี่น้อง อ๋อนะครับเบ็ดเพิ่นเป็นพ่วงครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ยืนกระซาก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 จ้ครับจักได้บ่ได้พี่น้อง เขียนสิรุดแล้วมึง <laughs> พาพี่น้องไปเมืองไปถามเพิ่นเมืองครับได้บ่มานบ่ เป็นไงครับเป็นไงหมานบ่หมานบ่หมานอยู่บ่
บ่ทันได้หมานมือใหม่ยังสิหมาน
<laughs> ครับเพิ่นว่ามือใหม่ยังสิหมานเพิ่นว่าครับ
มือนี้ได้พอได้
<laughs> มื้อนี้บ่หมานเพิ่นว่า
มือมือใหม่ยังสิหมาน
<laughs> แสดง ครับแสดงว่ามื้อนี้ปลาบ่เข้าพี่น้อง
อืมเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเปิดใหม่
อ่าเพิ่นเปิดใหม่นะครับเนาะน้ำพักก็เปิด
ครับอยู่ได้กินคู่คนอยู่ดอก
โอ้เพิ่นอยู่ได้กินครับผมเพิ่นว่า
บ่ได้ขาย
เพิ่นอยู่ได้กินบ่ได้ขาย
บ่ได้มันบ่ได้ขายเท่านั้นแหละ
โอ้ครับเพิ่นอยู่ได้กินครับแต่ว่าบ่ได้ขายครับเพิ่นว่าเมืองครับเพิ่นเปิดน้ำใหม่ครับพี่น้อง เอา เอาครับสิเป็น
ของงัวทายยังเสือเด้
มา เอามือกล้องไทยเดี๋ยวสิลงเบ็ดลองมึงครับพี่น้องมื้อนี้สิมาคือเพิ่นบ่สิพอได้อยู่ได้กินคือเพิ่นบ่
สามวันจะออกไปดูงัวนะเขาอ่ะโอ้บ่ไปก็ได้ครับอ่ะ
ลองมึงพี่น้อง
บ่ไปอ่ะเป็นหยังเขาอ่ะ คนเฒ่าป่วยปลาป่วยผมตายแล้วอ่ะ แจ้งหัวเลยบ่หนึ่งในทุกคน
พี่น้องนี่กำลังเอาเบ็ดลงพี่น้องว่าจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อเมืองครับพี่น้องครับ นี่เขาเอิ้นเบ็ดกระชากครับพี่น้อง หลังจากตีนาดินบ่ได้ครับน้ำขึ้นหลายมาตีเบ็ดกระชากพี่น้อง มาเมืองครับ นี่เบ็ดยัดใส่ครับพี่น้อง
ก็
เบิ่งกล่องแน่ตากล่องเห็นกล่องบ่ เข้ากล่องบ่
อืม
ต่อไปก่อนกันได้ พี่น้องว่าสิมีปลาบ่พี่น้องมื้อนี้ มันนี่ก็สิค่ำนะครับสามโมงกว่าๆสิสี่โมงแล้วพี่น้อง มาลองมึงเพิ่นว่าบ่หมานเพิ่นว่ามื้อนี้ เฮาก็มาลองมึงพี่น้องว่าสิหมานบ่ นะครับ โอ้ปะโตปะโตใช่เหรอ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาแล้วแล้วแล้ว
อย่าไปสักจังสันมันเอออย่าไปเออ
โอ้หมาในนี้เนาะเบ็ดนี่เนาะ แล้วพ่อจะว่าหมาเนาะเบ็ดโอ้บ่มันกูตูบหรือมาจัง
โอ้ยปลา
ลูกกูตุกมันนวดจัน
นวลจันทร์ ปลานวลจันทร์
ปลาเอาให้ปลานวดจัน
นี่ปลาทุกปลาครับอยู่อยู่อุ่น
ว้าย
ปลานวลจันทร์
โอ้ยเนี่ยปลานวลจันทร์ก่อน
บ่ฮอดสองโล
เนาะอุ้ยโอ้
อย่าเบียดไปสุนใส่หัว
รู้หรือบ่ รู้หรือบ่
มัน
สามท้ายแล้วบ่
ถ่ายถ่าย
เอาพี่น้องเตรียมเรียกมาเลยพี่น้องพี่ เออปลายังก่อน
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ครับปลานวลจันทร์เตรียมเรียกครับ ใส่งามๆครับสองลูกได้อยู่เพิ่นวะ กินปลาพอดี
มันมัน
ทำถือไปใช้รถเข้าไป
อ่ะถ่าย
โอ้ย เออพี่น้องแต้มแรกปลาไปไว้แล้วก็เอามาลองมาอีกครับผม ปล่อย ปล่อยไปพี่น้องปล่อยไปลงมา
เอาขึ้นอีกยาขเจ้าบ่ซอจีดอกวันนี้
พี่น้อง
มันสนิทสนิทกับปลา คือประตูของอันลอยบุ้มลงน้ำก่อน
เอาครับตั้งไว้รอลุ้นกันอีกตัวต่อไปพี่น้องเนาะ อืม มาลงพี่น้องลงมาพี่น้องเอา เอามาพี่น้องว่าจะเป็นอะไรบ้าง เอาครับมื้อนี้ก็คือสิพ่อซะนี่แหละครับค่ำแล้วเพิ่นเมื่อป้าเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีคนจักคนพี่น้อง เพิ่นเมื่อป้าเมื่อละ <laughs> อยู่ผู้เดียว ก็สิเมื่อคือกันแล้วครับเอาครับมื้อนี้ก็สรุปผลงานครับมื้อนี้ครับไปครับมึงผลงานกันครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผลงานของเฮาครับมื้อนี้ จับจับมึงผลงาน เออ มึงผลงานครับสรุปผลงานครับ นี่ครับ แต้มเดียวครับพี่น้องมื้อนี้เอ้ามันๆครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องอ้าครับสวัสดีครับคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้ำเนยนะครับพี่น้องเด้อครับเด้อครับมันๆครับมันๆ